I wanna be next to you.
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการทำอะไร จะมาสอนวิธีการ เออเขาเรียกว่าอะไรดีอะทำจะมาสอนทำกับดักนะครับ ใน Minecraft Pocket Edition นะครับ ดูนะทำกับดัก จะมาสอนทำกับดักกันเองนะครับ เดี๋ยวขอปรับเสียงก่อน จะมาสอนทำกับดักนะครับ ดูดูไว้ดีๆ แล้วคุณจะรู้เนี่ยทำง่ายพอสมควรนะครับกับดักผมนี่ โอ้โห โอ้จะอันกระตุกนิดน้อยนะครับ ก็คือแบบ เดี๋ยวขอปรับออปชันก่อนนะครับ อาจจะกระตุกกระตุกหน่อยนะครับ ก็ทนหน่อยนะ ก็แต่คลิปนี้ ผมก็จะมารีวิวกับดัก คุณก็ เดี๋ยว วิธีการทำก็ง่ายๆนะฮะ เตรียมบล็อกอะไรบล็อกหนึ่งมา แล้วก็ เอาประตูเหล็กมา ถ้าคุณโหลดภาค ศูนย์จุดสิบสาม แล้วนะ ต่อมาก็ นี่ที่เหยียบนะ ต่อมาก็นาลาวา แล้วก็และน้ำนะครับ วิธีการทำก็ง่ายๆนะครับ แค่คุณวางอันนี้ก่อน เอ๊ะ ไม่ใช่ นี่นะฮะ หลังหลังจากนั้นคุณก็หันตัวมาทางนี้ก็ปุ๊บอย่างนี้ แล้วก็ปุ๊บอย่างนี้ทนนะฮะ แล้วก็ทำอย่างนี้ฮะ ปรับ เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ อาจจะงงๆหน่อยเพราะผมกากนะครับ ผมกาก ไม่กาก <laughs> แล้วก็ พอคุณทำอย่างนี้เสร็จแล้วคุณก็เอาบล็อกนี้มาวางไว้ ปุ๊บปุ๊บ ปรับ วางไว้ เฮ้ย วางใส่ โอเค หลังจากนั้นก็เอาน้ำมาใส่นะฮะ เฮ้ย เฮ้ย มันไม่ใช่อย่างนี้ มันไม่ใช่ครับ ไม่ใช่อย่างนี้เลยครับ แค่คุณเอาน้ำมาใส่ เอ๊ะ เอาลาวาหรือน้ำ เอาน้ำก็ได้ครับ มาใส่อย่างนี้ หลังจากนั้นคุณก็ทุบบล็อกออก ทุบบล็อกออก ก็ทำอย่างนี้นะครับ ทำเหมือนกับเหมือนเดิมนะครับ ทำเหมือนเดิมกับที่ทำอันนี้นี่แหละครับ ทำเหมือนเดิมเลย แค่คุณทำอย่างนี้ ก็เดี๋ยว จะ ปรับโหมด Survival นะครับ โหวันนี้ผมซ้อมลูกเสือมานี่คือเหนื่อยมากนะครับ นี่จะมาดูกันนะครับ นี่ครับเข้าไปอุ้ยติดฮะเอ้ย เอาไม่ได้เออจะตายแล้ว อ้า จะตายแล้วโอ้จะตายแล้ว เชื่อคอยดูนะ ไม่เออ เออ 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 จะตายแล้ว เออตาย ต่อมาก็ลาวานะครับจะมาลองดูกัน เฮ้ยอยู่ไหนอะกับดักเราอะ คลิปนี้ก็ ยาวหน่อย เวอร์ไปนะครับคลิปนี้ ก็เฮ้ยอยู่ไหนอ่ะ ปวดของข้า เออเออออกไม่ได้เชื่อตาย ขอจบเพียงนี้ครับ เรื่องขอฝากกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะครับขอจบเพียงนี้ครับสวัสดีครับ